ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยกิจกรรมแจกอั่งเปาให้กับลูกค้าลิ่วชา
ได้นี่ค่ะ voucher จากคุณพลอยคุณเปียนะคะเจ้าของแฟรนไชส์เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าลูกค้าที่เรียนอบรมวันนี้จะได้ซองไหนไปจ้ะไปดูกันเลยจ้ะ
ตรุษจีนปีนี้แฟรนไชส์ลิ่วชาจัดกิจกรรมแจกอั่งเปาให้กับลูกค้าผู้โชคดี ที่ได้มาเรียนอบรมเปิดร้านต้อนรับตรุษจีน แอบกระซิบว่ารางวัลใหญ่คุ้มมาก มาดูกันว่าสาขาไหนจะได้ไป
มันดีนะมันน่ารัก
ประเดิมสาขาแรกจะได้รางวัลอะไรมาลุ้นกัน
อะไรอ่ะ
ดูเหมือนลูกค้าจะดีใจมากได้ผ้ากันเปื้อนเก๋ๆไปใส่ที่ร้าน มาลุ้นต่อกับสาขาที่ 2 ลูกค้าสาขานี้จะได้อั่งเปาซองไหน ลูกค้าดวงดีเกินรางวัลใหญ่แตกไปหนึ่ง และสาขาสุดท้ายกับเจ้าของสาขารุ่นจิ๋วมาลุ้นกันรางวัลใหญ่จะแตกไหม
เสื้อ Liu-Cha
เสื้อ Liu-Cha หนึ่งตัวคนไหนชอบ
ได้เสื้อลิ่วชาไปใส่ชิคๆดีใจกับลูกค้าทั้ง 3 สาขาด้วยนะคะ กิจกรรมหน้าจะเป็นอะไร สาขาไหนจะเป็นผู้โชคดี รอติดตามกันนะ